ไอ้เอาประตูของโย ไม่เล็กครับตัวนี้ใหญ่มากครับ แม่เจ้าเลยครับ ว้าว ตอนนี้กำลังก็ลงมาแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพายหาตามหุบแล้วก็ตามเวิ้งที่ว่า ตีแล้วน่าจะมีตัวนะ ตามพุ่มไม้หรือรากไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดนแล้วครับ ขากล้องเลยครับ ตัวนี้ครับ ชะโดนะครับ นี่นะครับชะโดนะครับ เอากล้องเลยครับ ตัวนี้ผมยัดเข้าใต้โพรงไม้นะครับเมื่อกี้พุ่มไม้นะครับ กัดปุ๊บก็ส่งหน่อยนึงครับกบยางครับ gripper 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 ชะโดจอนนะครับชะโดจอน ชะโดจอนครับไซส์น่าจะประมาณสักสองโลครับ เรียบร้อยโอ้ อ่ะเรียบร้อยครับนี่นะครับ เออ นี่นะครับ ชะโดจรครับกบยางครับ เต็มเต็มเลยครับนี่ครับยางเหนียวกันไหนครับ โอเคครับนี่ครับ ไซส์น่าอยู่มันสองโลกว่าๆนะครับ โอเคครับ นี่มันเป็นอ่างเก็บน้ำของในหมู่บ้านนะครับ อ่า ดูอีกครั้งครับนี่นะครับกบยาง คันที่ผมใช้นะครับก็เป็นนี่นะครับ คันฮัตติไลท์นะครับเวทอ่าสิบสิบเจ็ดครับ กับลอกอ่าอัลฟาครับ โดนตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สองนี้กัด buzzbait ครับ buzzbait ของทิปป๊อตครับ อ่าตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่ครับ นี่ครับนะครับไซส์ประมาณสักโลสองโลนะ โอเคครับเรียบร้อยครับ ในนี้ได้นะครับ ชะโดครับ นี่นะครับ เป็น buzzbait ของนปอสนะครับเป็นบัตซ่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเก็บภาพนิ่งอีกทีครับ โดนอีกตัวแล้วครับ โดนกับบัตเบ็ดอีกแล้วครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับดูครับไม่เล็กครับตัวนี้ใหญ่มากครับ คันหมดแอคครับ โทษทีนะครับโดนข้างๆตอด้วยครับโอ้ย ลุกแล้วครับ กลัวจะไม่เห็นครับเอาครับ โอ้ เขาเบาตาครับตัวนี้ สักเดี๋ยวยกซะเลย เมื่อกี้ทุลักทุเลเกินนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ดูไซส์ครับ อันนี้แม่เจ้าเลยครับ นี่ครับ กับเหยื่อบัตเบ็ดบัตซ่านะครับของ เก็บภาพหน่อยครับตัวนี้